วนะครับคนใช้ของคุณนายบานแย้มพร้อมกับนะครับ ออกแล้วนะครับไอ้บุญนะครับ ดาวตลกดังในจังหวัดสมุทรปราการ
ผมยาวขนาดนี้เรียกไอ้เบิ้ม
เนตรนภา ดาราสยามนาฏศิลป์
เปลี่ยนฉายาแล้วนะ แม่ไม่ต้องสงสัยนะใครเป็นนางเอก
เมื่อเกิดมาเป็นสตรี ก็ต้องอยู่ที่ทำตัว ควรรู้จัก ความชั่ว อย่าทำตัว ต่ำช้า ต้องรักศักดิ์ศรี สตรีไทย อย่า ใคร นินทา
ครับน้องหมิวปรวี
ขอบคุณนะคะ
รับบทบาทเป็นแววสาวใช้ของคุณหญิงบานแย้มมีความสำคัญอย่างไรในท้องเรื่องครับ
ยังสดยังใส ยังไรยังสา กระโหลกกระรา น่า รัก
ครับ
จะไปทางไหน ใครๆก็ทัก
ครับ
อะไรพี่
ว่าฉันน่ารักสลวย เลิศรำงามจังเลยเกิดมายังไม่เคย
โดนอะไร
โดนใคร
เล่นลิเก
ตกใจตั้งแต่ขึ้น
เล่นลิเกเป็นหรือเปล่าครับแม่นภา
ทำไมคะ
คุณร้องก่อนรวยแต่ทำไมคุณลงก่อนไวครับ
มันยากค่ะคุณพี่
มึงจะเงียบทำไมล่ะมึงก็พูดต่อสิ
ข้างหน้าโรงลิเกเขาเถียงกันอยู่ ผวาไปหมด ฉันเองมีชื่อว่าแพรว
ฉันเองมีชื่อว่าจิ๋มไปไหนจะได้เรียกจิ๋มแพรว
พี่ ก็เรียกแยกกันก็ได้ พี่จิ๋ม ทุกๆวันนี้เราสองคน รับใช้คุณนายบานแย้ม ถามว่ามันจะทุกข์ก็ไม่ทุกข์มันจะสุขก็ไม่สุข
ถึงเราจะเป็นคนใช้บ้านคุณนายบานแย้มแล้วก็มีความสุขดีนะ
จริงจ้ะพี่ พูดถึงก็มาใช่
แปลว่า
ค่ะคุณนาย
อีเจ๊ แม่ สองคนมึงเนี่ยนะไม่เรียกไม่ขานไม่วานมาให้เห็นหน้าเลยทุกวันนี้กินเงินประจำเดือนฉันอยู่เนี่ย ไม่นึกที่จะ มารับใใช้โดยที่ไม่ให้ฉันเรียกมั่งไหมหรือไง
แพลวขอโทษด้วยนะจ๊ะเผิดว่าแพลวเพิ่งทำงานบ้านเสร็จก็เลยเข้ามาที่หลังครัวเผื่อจะเตรียมอาหารกลางวันไว้ให้คุณนายค่ะ
ไม่ต้องพูดเยอะอะไร
บ้านคุณนายก็ร่ำรวยเนี่ยไม่มีหลังคาเหรอคะ
มึงไม่รู้เหรอลิเกยุคนี้นะ
เปิดประทุนเหรอ
ถ้าหากว่า ถ้าเปิดหลังคาเขาเรียกว่าอลังการต่อให้เล่นเต็นท์แค่ไหนหรือไม่มีเต็นท์ก็ต้องเปิดหลังคามันจะได้ดูอลังการ
คุณนายไม่แขกบ้างเหรอคะเปิดถึงกกขนาดเนี้ย
นี่ยิ่งเปิดเยอะยิ่งดีมันโล่งรู้ไหมนี่แพรวฉันเนี่ยนะมาหาแพรวในวันนี้ฉันอยากจะใช้หน่อย
คุณนายอยากจะใช้อะไรแพรวเหรอคะ
ใช้แพรวไปตลาด
ใช้แพรวไปตลาดแสดงว่าวันนี้คุณนายต้องมีอะไรพิเศษใช่ไหม
อ้าวนี่ลูกฉันเนี่ย อีเมลมา
อีเมล
บอกว่าจะกลับมาเมืองไทย
ค่ะ
ฉันก็เลยจะเลี้ยงต้อนรับลูกฉันก็อยากจะให้แพรวเนี่ยไปซื้อของให้ฉันสักสองสามอย่าง
คุณนายจะรับอะไรบ้างเหรอคะ
คนรวยอย่างฉัน
จำนะพี่จิ๋มนะช่วยจำนะ
นี่ เจมเดี๋ยวมึงจดด้วยนะ แล้วมึงต้องซื้อกันมาให้ครบด้วยนะอย่างแรกนี่คนรวยอย่างฉันเนี่ยนะเป็นมหาเศรษฐีใหญ่ขนาดนี้ต้อนรับแขกมากมายยิ่งแขกแม่แม่ผู้เนี่ยที่มานั่งเนี่ยเป็นมหาเศรษฐีกันทุกคน
คุณนายสั่งโต๊ะจีนหรือยัง
ที่โต๊ะจีนฉันเตรียมเรียบร้อยแต่นี่สำคัญกว่านั้นแม่แม่เขาจะกินน้ำเปล่ากันไม่ได้
คุณนายสั่งโต๊ะจีนต้องสุชาติโบแจ้นะคะ
สุกอะไรกูก็สั่งมาหมดแหละกูเอามาผสมผสานกันคนละโต๊ะสองโต๊ะลงไปลงมาได้100 โต๊ะ นี่กูดูตาก็รู้ว่าแม่เขาชอบกินอะไรเดี๋ยวมึงจดเลยนะเหล้าเนี่ยจะต้องเป็นเหล้าอย่างดีขอเป็น เหล้าขาว
ละขาวเหรอคะ
เหล้าขาวคนดีผู้ดีเขากินกันลูกยุคนี้ยุคสมัยใหม่ มันกินของแพงไม่ดีหรอกเพราะว่าเศรษฐกิจมันย่ำแย่กินเหล้าขาวไปก่อนนะพวกแกเนี่ย <laughs> เอาเหล้าขาวมา24 ลัง
โอ้ย24 ลัง
นี่แกเขาเรียกแป๊บเดียวเอาไม่อยู่ต้องกินทั้งคืนกินไปเด้าไป ไปถึงเวลาดนตรีเล่นน่ะเด้งเด้งเด้งเด้าเด้าเด้าอย่างนั้น เหล้าขาวเท่าไหร่24 ลัง กินละแล้วก็ต้องมีกับแกล้ม อาหารว่างจานว่างก็จะต้องเป็น เอาอะไรดีเอาเป็นเม็ดกระจีละกัน เม็ดแตงโมคั่วไงควาย
ฉันเป็นสาวบ้านนอกจะไม่รู้จักเม็ดกะจี
ออกเป็นกระจีนั่นแหละเม็ดแตงโมนะที่เขาขายในเซเว่นถุงละ 40
ที่มันมีเม็ดดำๆแดงๆใช่ไหม
เม็ดแบบ
แหลมๆใช่ไหม
นั่นแหละ
ที่เหมือนของคุณนายใช่ไหมคะ
โอ้ยตายแล้วอีเวนมึงนี่พูดจาหยาบแคม หยาบคายมึงก็ไม่ขัดอะไรกูเลยนี่ เม็ดกระจี
ค่ะคุณนาย
มึงคัดสรรมาเลยนะมึงไม่ต้องเลือกอย่างดีบอกลูกอย่าไปพูดนะว่ากูให้ซื้อไม่ต้องเลือกอย่างดีมึงเอาแบบว่าที่เขาโละแล้วอ่ะ
เดี๋ยวเสียชื่อคุณนายบรรแย้มหมด
แล้วก็ให้เขาชั่งกิโลขาย
ได้เลยค่ะ
เอาแบบรวมๆเลยนะเน่ามั่งอะไรบ้างก็ช่างมัน
ได้เลยค่ะคุณนาย
เอามาสัก2 โลพอ
2 โล
เอาแค่นั้นพอ
อีแพรว อันนี้เราพูดกันสองคนนะนินทาอีดอกบ้านร่ำรวยซื้อ2 โลคนจะพอเหรอเนี่ย
มึงพูดอะไรกัน
เปล่าค่ะคุณนาย
อ๋อชมใช่ไหม
ใช่ค่ะ
นี่เหล้าแล้วกับแกล้มแล้วไม่กะทิผลตบท้ายด้วยผลไม้เอาเป็น อะไรที่มันค่อนข้างจะดูมีราคา
อะไรนะที่เขาเรียกไอ้อะไรอ่ะ
นี่ดีกว่านี่ดีกว่าเอาแงะแงะ
เงาะ
นั่นแหละนี่
มันแค่เอาไหม
ไม่เอามังแคะเอาหลายอย่างไม่ได้เปลืองตังค์เปลืองตังค์เอาแงะ
ไม่ได้ ที่เหนียวซะด้วย
เอาแงะอย่างเดียวเงาะอย่างเดียวนี่มึงดูด้วยนะไอ้ที่แดงๆมึงอย่าไปเอา
ค่ะ ทำไมคะ
มันแพงมึงต้องเอาแบบดำๆขนดำๆมาโอ้นั่นแหละ
อุ้ย มันจะเน่าแล้วค่ะคุณนาย
อย่างนั้นแล้วมันฉ่ำมันฉ่ำเขาว่ามันฉ่ำมันจะอร่อยกินแล้วเนี่ยมันจะคนมันจะไม่ค่อยกินมันจะได้เหลือ
ได้เลยค่ะ
อ๋อ อ้าวมึงจดแล้วใช่ไหม
จดแล้วค่ะจดแล้ว
มีอะไรบ้างมีอะไรเดี๋ยวมึงย้ำสิ
มีเหล้าขาว24 ลังแล้วก็เม็ดกะจี้
อ่า อ่า
2 โล
อ่าฮะ
แล้วก็แงะเอ้ยเงาะ
เอามา5 โลครึ่ง
5 โลครึ่ง
เพราะกูรู้หรอกมึงคนไม่ค่อยกินเอามาแค่นี้พอเดี๋ยวมันเสียได้เงิน
ค่ะ
ซื้อมาให้ครบกันนะ
ได้ค่ะคุณนาย
ไปกันสองคนเนี่ยจำกันให้ดีถึงว่ามันจะเป็นเล็กเป็นน้อยการหิ้วมาเนี่ยมึงต้องเอามาให้ครบ เดี๋ยวเอาตังค์ไป
ค่ะคุณนายแต่ว่าคุณนายต้องให้ตังค์ไปเยอะติ๊บจะต้องเหลือเต็มๆแน่เลยพี่
จะประมาณเท่าไหร่วะ
ใช่เลย
พูดออกมาได้ยังไง20คนอย่างฉันคุณนายบานแย้มเนี่ยนะจะให้20 บาท นี่พูดอย่างเงี้ยดูถูกกันชัดๆเลยไหนบอกว่า20เอาแบงค์20นั้นมา ฉันอยากจะดูแล้วเกินแบงค์20ที่แกว่าน่ะ ฮะแบงค์20แกน่ะมันสีอะไรฉันอยากจะรู้ว่าแบงค์20แกกับแบงค์20ฉันน่ะมันสีเดียวกันหรือเปล่า
ฟักแล้วก็อยู่3 คนนะแม่นะ
มันเป็นพระมหากษัตริย์เดียวกันหรือเปล่า
แบงค์20อาจจะเป็นสีแดงก็ได้นะคะคุณนาย
ก็ไม่รู้นะฉันก็อยากจะรู้20ของพวกคุณนายนอกบ้านน่ะเขาเป็นยังไง อ้าวแล้ว
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ก็ฉันก็รู้จากว่า20ฉันก็อยากจะรู้ว่า20คุณนายนอกบ้านน่ะมันเป็นสีอะไร ยายเพนกลับบ้านไปแล้วบ้านอยู่ตรงไหนเดี๋ยวอีเพนจะไปตาม โอ้โหอยู่ไกลซะด้วยนี่ไม่ต้องดูจากนิ้วนะดูจากปากนู้น ฮะ เมื่อคืนนี้เจ๊เพนแจกหน้าดูเลยอะ
เจ๊เพนกับเพนเดียวกันจะเกิดอะไรขึ้น
วันนี้สงสัยจะเมื่อคืนจะเข็ดวันนี้ไม่มาซะส่ง เดี๋ยวไม่เป็นไรนะคะค่ะ ฝากขอบพระคุณไปถึงเจ๊เพนด้วยนะบอกว่าอีเพนนะคิดถึง
เดี๋ยวมีอีกคนนึง
ฮะ
อยากเห็นแบงค์20พี่ต่อยจังเลย
ไหนคนไหนเหรอที่พี่ต่อยนะฉันอยากจะรู้จักอยากจะเห็นหน้าจริงๆเชียวคนไหนชื่อต่อยสวยขนาดไหนเชียว
พี่ต่อยอยู่
อ๋อจะหล่อสักขนาดไหนเข้าผัวอดีตผัวฉันได้หรือเปล่า อะโถ
กำลังนับกำลังนับ
รูปร่างก็คงจะงั้นๆละมั้ง
เสียต่อยกำลังนับอยู่
อ๋อเป็นเสียด้วยเหรอเสียคะ อ๋อ นี่ไม่เป็นไร กินจุ เดี๋ยวเอาที่พี่เอาที่พี่ ไม่ได้เอาตังค์นะเอากับพี่เนี่ย
ถามพ่อเขาหรือยัง
ฮะ
ถามพ่อเขาหรือยัง
ไหนพ่อ
เนี่ยพ่อเขา
อ้าวนี่พ่อลูกก็เหรอ
พ่อลูกกัน
ผัวจ๋า อันนี้เป็นผัว
อ๋อผัวพี่ใช่ไหม
เป็นพ่อของลูก
อ๋อ
แต่ก็จะแบบว่า บอกเลยครั้งเดียวนะพี่ไม่นับว่าผัว
จริงหรือเปล่า
ไม่นับไม่นับไอทีสองทีไม่นับใครอย่าไปนับว่าเป็นผัวนะไอทีสองทีเนี่ยถือว่าเป็นกำไรชีวิต โอ้ยมาปะปะปะแหมแกนี่รู้ดีไปหมดลักษณะจะเหมือนเจ๊เพนเมื่อคืนเลยเจ๊เพนเขาบอกว่าเขาน่ะใช้อะไรนะ เขาใช้แตงกวา ดูดิดูดิมาบอกกับฉันว่าฉันน่ะมีแตงกวานี่ฉันทับเลยแกใช้แตงกวาแต่ฉันนี่ใช้บวบเหลี่ยม <laughs> เป็นไงใครมันกว่ากัน
พี่เพนระนาดบ่นแล้ว
ฮะ
ระนาดบ่นแล้ว
บ่นว่าอะไร
บ่นว่าลิเกข้างหลังไม่ต้องออกแล้วอีสามตัวนี้
ก็ไม่ให้มันออกไงยังไม่ได้ครบร้อยเลยออกได้ยังไงนะเสียจ๋านับเสร็จหรือยังล่ะเสีย ถ้าเกียร์เสียนับไม่เสร็จนี่ฉันจะพูดอยู่อย่างนี้แหละแกไม่ต้องดูหรอกพ่อของพระเอกเนี่ย นี่จะมาถึง8 นิ้วเลยนะเอ้าจะได้มา40 20ได้แค่นี้มันจะพออะไร ค่าตัวก็ได้น้อยนิดอยู่แล้วมาแค่นี้เขายังบ่นขาดทุน
มาแล้วมาแล้วมาแล้วเดินมาแล้วเลขาส่วนตัวมาแล้วพี่แหววมาแล้ว
ครับท่านผู้ชม รับชมในท้องเรื่องใครฆ่าแตงโม
สงสัยจะเป็นครูแล้วล่ะที่ฆ่าแตงโมเนี่ย ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณมากนะคะขอบคุณพี่ต่อยนะคะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณเฮียต่อยนะคะขอบคุณ
ขอบพระคุณนะครับ
พี่ต่อยระนาดถามว่าจำระนาดได้เปล่า
ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะคะขอให้ ให้เรามาคนละ100 บาทขอให้กลับไปหมื่นเท่าพันเท่าเอารางวัลที่2ไปเลยนะคะงวดนี้ รางวัลที่1อยู่กับฉันแล้ว
ขอบคุณนะคะ
ฉะนั้นแล้วเอาไป ข้าวของทั้งหมดที่ฉันสั่งเซิร์ฟ สั่งไปเท่าไหร่ เอามาให้หมด เอามาให้ครบแต่เอาเงินไปเนี่ยซื้อมากได้มากได้น้อยก็ต้องเอามาตามที่ฉันสั่ง
ค่ะคุณนาย
ถ้าซื้อของเอากลับมาไม่ได้ไม่ต้องกลับมาให้ฉันเห็นหน้าไป
ครับ ให้เพียงเงินแค่บาทเดียว ให้แพรวไปซื้อของมา
แพลว
จัดการเลี้ยงต้อนรับลูกชาย
นี่คุณนายก็ใจร้ายจริงๆเลยมาให้มา20 บาท
น้อยใจเจ็บใจเอ้ยเจ้าแพรวนี้
รวยแต่ขี้เหนียว
น้อยใจเจ็บใจเอ้ยเจ้าแพรวนี้ จะไปตลาดทันทีเอ้
แล้วเราจะได้ของได้ไงแพลว
ย พี่ชาย ไปเถอะจ้ะ
ไปตลาดนะ
มุ่งหน้าสู่ตลาดนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ไปหาจัดซื้อของตามที่คุณนายบานแย้มสั่ง ฉากนี้ขอพบกับนะครับนางเอกนะครับน้องวีไอรดารับบทบาทเป็นนะครับโส